สวัสดีครับพบกับผมดรเฟิร์ส Archery Clinic นะครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดถึงว่า barebow คืออะไรนะครับ มีความแตกต่างจากธนู recurve ยังไงอ่ะ เรามาดูกันก่อนเนาะ ทีเนี้ยเรามาเริ่มกันจาก ที่เราเจอกันทั่วไปก่อน ก็คือ recurve นะครับคัน recurve นะครับเขาจะ มีศูนย์มี strap นะครับ คัน barebow อึ๊บ อ่ะมันติด มันก็จะไม่มีนะครับ ไม่มีศูนย์ ไม่มี strap นะครับ อนุญาตให้ ต้องลอดห่วงให้ได้เท่านั้นนะครับ มาดูส่วนประกอบของคันธนูกันละกันนะครับ อันนี้สอนถึงพื้นฐานเลยเนาะ คันธนูก็จะมีส่วนประกอบของถ้า recurve ก็จะมีตัวคันธนูนะครับ มี limb หรือปีกลูกธนูนะครับ มีสาย มีศูนย์ นะครับ แล้วก็มี strap นะครับ strap หรือ stabilizer นะครับ ตัว balance นั่นแหละ มี plunger plunger ตรงนี้อยู่ด้านนี้ นะครับ plunger ตัวดันลูกนะครับภาษาไทย มี rest ตัววางลูก นะครับ อันนี้คือส่วนประกอบของ recurve นะครับ มาดู barebow กัน barebow นะครับ barebow เนี่ยตามกฎก็จะ ไม่ให้มีศูนย์เล็งนะครับ ให้เราเล็งจาก จุดอื่นแทนนะครับ ห้ามมีจุด mark เล็ง ห้ามมีตัวเล็งในคัน barebow ภาษา อังกฤษนะครับ พอแปลเป็นไทยก็คือ ธนูไร้ศูนย์นะครับ คือไม่มีศูนย์ตรงตัวเลย ห้ามมีศูนย์นะครับ ก็จะไม่มีศูนย์ตรงนี้นะ เทียบกัน recurve ไม่สามารถมี strap ได้ ไม่สามารถมีตัวช่วย balance คันได้นะครับ เงื่อนไขของ barebow เนี่ยก็คือห้ามมี mark จุดอะไรช่วยเล็งต่างๆนะครับ สายปกติ ตัวเนี้ย weight นะครับ แล้วแต่เราตอนนี้อนุญาตให้ติด damper ได้นะครับ พวก damper พวกอะไรเนี่ยใส่ได้ ทีนี้ตัว weight นะครับถ่วงได้นะครับ แต่ว่า จะต้องสามารถลอดห่วงขนาด 122มิลลิเมตรได้ นะครับ ถ้าลอดได้ติดได้เลยนะครับ แบบไหนก็ได้ ตอนนี้เขาอนุโลม ให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ สบายขึ้นเราสามารถติดนู่นติดนี่ติดนั่นได้อย่างผมก็สามารถติด damper ได้เห็นไหม หัวท้ายนะครับ แล้วก็ใส่ weight ได้นะครับ เหมือนกันมี plunger มี rest มีทุกอย่างเหมือนกัน ตรงเนี้ยการถ่วงน้ำหนัก อันนี้ไม่ต้องตามผมนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าเราจะถ่วงแบบไหน เรา balance คันแบบไหนใช้ limb เท่าไหร่ เราชอบยิงแบบไหน อันนี้ขึ้นอยู่ความชอบนะครับ ตัว recurve ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้ กลับมายังไม่หมดนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือนี่ตัวนี้นะครับ tab ที่มันจะต้องใช้นะครับ barebow เนี่ยเขาก็จะมี tab เหมือนกัน นะครับแถบ barebow ก็จะเป็นติดทั้งแถบอย่างนี้อาจจะมีตัวเส้นๆไว้ให้เรา string walk นะครับเวลาเป็นเทคนิคในการยิง barebow ทีนี้ recurve ก็จะเป็นแบบนี้เป็นมีงามนิ้วเพราะ recurve เนี่ยเขาจับระหว่างร่องนิ้วตรงนี้ครับลูกจะอยู่ตรงนี้นะครับส่วน barebow เนี่ยจะจับ three under นะครับหรือเรียกว่าใต้ลูกนั่นแหละแต่บางคนนะครับ barebow สามารถจับแบบ split ได้นะครับหรือระหว่างมีลูกอยู่ตรงนี้ได้เพราะแต่ว่าเขาก็ต้องเปลี่ยน tab ไปเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งจริงๆเรื่อง tab ไม่มีข้อกำหนดอะไร barebow นะครับมีแค่ว่าคุณต้องไม่ mark ที่เป็นจุด mark ตามระยะต่างๆแค่นั้นเองเขาแค่ไม่อยากให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับจริงๆธนูเป็นกีฬา เขาเรียกอะไรกีฬา gentleman อยู่แล้ว เขาค่อนข้างให้เกียรตินักกีฬานะครับนักกีฬาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่เรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยดีกว่านะครับก็จะมีความซื่อสัตย์ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับการซื่อสัตย์ต่อคู่แข่งทุกอย่างนะครับ เราแมนพอที่จะ ใช้ความสามารถของเราจริงๆเพื่อแข่งขัน อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราควรจะฝึกกันอยู่แล้วเนาะไม่ใช่ควรจะฝึกหรอกมันเป็นอยู่แล้วนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ อันนี้ barebow นะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย จริงๆแล้ว barebow มันก็จะเป็นธนูถ้าคนเคยเห็นว่าสมัยก่อนมันก็ไม่มีเนาะว่าเป็นธนูมีศูนย์หรืออะไรหลังๆมานะครับก็เริ่มมีกีฬาธนูเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น recurve นี่แหละครับที่ได้เข้าสู่โอลิมปิกครั้งแรกที่อเมริกานะครับเขาก็จะบรรจุ recurve เข้าเป็นกีฬาในโอลิมปิก ชื่อเต็มๆของตัว recurve เนี่ยคือโอลิมปิก recurve นะครับ ส่วน barebow เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีณวันที่ผมทำคลิปนะครับก็ยังไม่ได้มีการบรรจุเข้าในมหกรรมกีฬาใดๆนะครับ ซีเกมก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีก็จะมีแต่ recurve แล้วก็มี compound อันนี้เรายังไม่พูดถึง compound แล้วกันเราพูดถึง type ที่ใกล้เคียงกัน ถ้าคนคิดง่ายๆนะครับ barebow คืออะไรก็ barebow คันธนูไร้ศูนย์คันธนู recurve แล้วตัดศูนย์ตัด strap ออก <laughs> นะครับย้อนกลับไปเวลาตอนที่ผมเริ่มเรียนนะครับแล้วก็ช่วงที่ได้ไปเรียนได้ไปอบรมเรื่องเกี่ยวกับการสอนการโค้ชอะไรพวกนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ยอย่างของผมคือที่ไปอบรมมานะก็คือ USA Archery นะครับ เขาจะให้ ฝึกนะครับพื้นฐานก็คือตัว Recurve ก่อนเอ้ยโทษทีครับตัว barebow ก่อน barebow ก่อนเนี่ยแล้วจากนั้นก็ค่อยไปแยกตามความต้องการว่าคุณจะไป recurve หรือคุณจะไป compound ทีนี้ มันจะเปรียบได้เหมือนกับถ้าใครเคยเล่นเกมหรือเด็กๆเล่นเกมเนี่ย barebow เนี่ยอาจจะเหมือนโนวิกอะครับเป็นเหมือน สมัครเล่นเป็นฝึกหัดยังไม่ได้เลือกอาชีพ <laughs> คุณจะแตกออกไปเป็น recurve หรือ barebow อันนี้นี่คือใน concept ของที่ผมเรียนมานะอันนั้น ซึ่งจริงๆผมก็ว่าโอเคแหละมันใช่ตรง concept ถ้าจริงๆต้องการจะฝึกนะครับ ผมมองว่า recurve อ่ะมันเหมาะที่จะฝึกในระยะยาว เพราะว่าเขา เป็นการเขาเรียกแล้วจัดระเบียบร่างกายในทุกส่วนนะครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะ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 ถึงจะยิงได้เข้า แต่ทีเนี้ย barebow เหมาะต้องกลับมาก่อนว่า barebow เหมาะกับใคร recurve เหมาะกับใคร จริง ๆ ทั้งคู่สามารถเล่นได้หมดทุกเพศทุกวัย เหมาะกับใคร barebow ต้องบอกว่ามันใช้อุปกรณ์น้อยอย่างที่เห็นเนี่ย อ่ะผมให้ดูจะมีแค่นี้นะครับ ลูกแถบอะไรอุปกรณ์ป้องกันก็คงเป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวเนี้ยนะครับเป็นที่นิยมของ คนทำงานนะครับ คนที่หากิจกรรมยามว่างเล่นนะครับ แล้วก็คนที่ ไม่อยากจะ ลงทุนอะไรเยอะ หรือทางด้านเวลาและการเงิน เพราะว่าอุปกรณ์ธนูในราคาค่อนข้างสูง จริงๆแล้วตามประสบการณ์ของผมอะ barebow เนี่ยครับเป็นที่นิยมมากเลยนะครับในต่างประเทศตอนนี้นะตอนนี้ยิ่งที่ได้ไป รอบๆบ้านเรามาเนี่ยโหเขาจริงจังนะครับ แล้วก็เล่นกันสนุกแต่ผมเห็นเป็นกีฬาที่สนุกดี ส่วนใหญ่ที่เล่นก็จะเป็นผู้ใหญ่ นะครับ ผู้ใหญ่วัยทำงานหรือแม้กระทั่ง ท่านคุณลุงหลาย ๆ คนนะครับ ที่เกษียณแล้วคุณป้าอะไรเงี้ยก็ยิงเพื่อสันทนาการนะครับ ซึ่งก็ผมเห็นว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นการวิ่งหรือ cardio ที่หนักจนเกินไปมันก็เป็นการยืนอะไรเงี้ยอยู่กับตัวเองทำสมาธิยิง ได้เจอเพื่อนเจอฝูงก็เหมือนไปพบปะสังสรรค์ไปทำกิจกรรมนะครับได้ออกกำลังกายสัปดาห์ละครั้งสองครั้งอะไรก็ว่าไปส่วน recurve เนี่ย ถามว่าเหมาะกับใครไอตัว recurve เนี่ยครับ เนี่ย จริงๆมันเหมาะสำหรับคนที่จริงจังและเด็กๆนะครับ เด็กๆเด็กเด็ก คนที่มีเวลากับมันเด็กที่ต้องการจะยิงหรืออะไรครับผมว่า recurve โอเค อนาคตไกลนะครับถ้าเกิดคุณสามารถไปได้ดี มันสามารถ ไปถึงโอลิมปิกไปอะไรได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของตัวคุณเองนะครับ ซึ่งการเรียนพวกนี้นะครับ อย่างที่ผมสอนออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็ได้แค่ระดับหนึ่งต้องบอกก่อนว่าได้แค่ระดับหนึ่งก็ต้องไปฝึกเอาเองต่อนะครับ recurve เนี่ยผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดไม่ได้สอนไม่ได้อะไรเยอะด้วยผลที่ว่าผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมคิดว่าผมยังมีความรู้ไม่พอนะครับ ยังไม่สามารถที่จะสอนอะไรได้ ซึ่ง จะมีคลิปอื่นๆในของฝรั่งของคนไทยบ้างนะครับ ที่ทำออกมาสอนจริง ๆ แล้วพวก recurve เนี่ยมันค่อนข้างละเอียดนะครับ ผมแนะนำให้ไปหาโค้ชนะครับ หาสนามหรือหาคนที่ผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับ สอนก็ดูกันนะครับ คอยดูกันเพราะมันต้อง strict ค่อนข้างเยอะครับ มันต่างกับ barebow อันนี้มันค่อนข้างเครียดสำหรับผมนะ มันก็เครียดแต่สนุกดีผมก็ชอบยิงนะครับ ก็แนะนำให้ไปสนามอีกเนี่ย ส่วน barebow เนี่ยมันไม่มีอะไรมันแค่นี้แต่สุดท้ายนะครับ เราจะเคยได้ยินข่าวมาล่าสุดช่วงหลังๆเนี่ยครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความกังวล เกี่ยวกับเรื่องธนูมันอันตรายนู่นนี่นั้น ผมแนะนำว่าถ้าเราจะยิงนะครับ ยิงในที่ปลอดภัย ก็ในสนามเนี่ย safe สุดนะครับ หรือถ้าคุณจะไปยิงหลังบ้านหรือตรงไหนก็ดูดีๆ อย่าให้มันไป มีความเสี่ยงที่จะโดนคนอื่นเขา แล้วก็ ต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานธนูนะครับ สมัยก่อน ยังก็สมัยนี้ก็ยังเป็นนะครับ มันเป็นอาวุธ มันเป็นอาวุธได้เลย มันสามารถ ทำร้ายคนหรือแม้กระทั่งฆ่าคนก็ยังได้ ซึ่งมันค่อนข้างอันตราย เพราะฉะนั้นเข้ามาในสนามเนี่ยก็จะมีระบบความปลอดภัยทุกอย่าง safety ก็คือตัว back กันตัวเรารั้วรอบขอบชิดทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะมีกฎความปลอดภัย แม้กระทั่งคุณไปยิงที่บ้านหรือรอบบ้านเองให้คำนึงถึงกฎความปลอดภัยไว้ก่อน อย่าทำให้ เดือดร้อนนะครับ เดือดร้อนมันจะเดือดร้อนต่อคนเอง แล้วก็สังคมโดยรวมด้วย เพราะว่าเมื่อไหร่ถ้าสังคมมองว่าธนูอันตรายนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องควบคุมเมื่อไหร่อ่ะ <laughs> คนที่เล่นธนูหรือคนที่ยิงธนูเนี้ยก็จะลำบากแล้วคือนะครับ พยายามนะครับ คุยกันปรึกษาเข้าไปในกลุ่มก็ได้ครับ กลุ่มไม่ว่ากลุ่ม Facebook กลุ่ม LINE หรือแม้กระทั่ง ชมรม สนามธนูในพื้นที่ใกล้เคียงบ้านหรืออะไรที่เราชอบนะครับ กลุ่มคนก็ลองปรึกษาดู ถ้ามีอะไรก็ทักเข้ามาในเพจก็ได้ครับ Archery Clinic ก็ยินดี นะครับ ก็ จริงวันนี้ก็คงมีการแนะนำที่มันเป็นพื้นฐานมากกว่า เดี๋ยวในคลิปจะถัดไปผมจะเริ่มทำเกี่ยวกับ basic มากขึ้นนะครับ เริ่มนับกันใหม่ แต่ผมขอทำในส่วนของ barebow ก่อนเนาะเริ่มอธิบายใหม่อาจจะยาวนิดนึงยาวไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ใช่แบบสั้นๆ จบไว <laughs> พูดไปเรื่อยๆ จริงๆก็อยากให้คนมาเล่นเยอะๆแหละ ยังไม่มีอะไร แล้วก็พอคนเล่นเยอะๆ มันก็จะ มีสังคมที่มันใหญ่ขึ้นดีขึ้น สุดท้ายแล้วนะครับ ออกกำลังกายเนี่ยการยิงธนูเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งฝึกสมาธิอย่างหนึ่งก็ อยากให้เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับน่าสนุกดีนะครับ ได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับอะไรนะครับผมโอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ พูดมาพอแล้ว สรุปย้อนกลับมาก่อน barebow เป็นยังไงอ่ะผมอธิบายไปแล้วนะ barebow คือธนูไร้ศูนย์นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ตัวคันไม้คันอะไรนะครับ ที่เป็น traditional bow ตัวเนี้ยก็ถือเป็น barebow เหมือนกัน มันก็หนึ่งในมันเป็น subset นะครับ เป็นหนึ่งในแบบหนึ่งในธนูไร้ศูนย์นะครับ historical bow ที่เป็นธนูเล็กๆ ธนูตุรกีธนูอะไรนั่นก็จะเป็นอีก type หนึ่งเป็นธนูเขาเรียกอะไรธนูโบราณนะครับก็จะเป็นอีกอันหนึ่งถ้าเป็นพวกไร้ศูนย์ต่างๆ ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดนะครับ ฝึกด้วยกันยิงได้ด้วยกันหมดนะครับจริงแล้วเข้ามาครับเข้ามาที่สนามสนามไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเลือกนู้นนี่นั้น อย่าทะเลาะอย่าโกรธอย่าอะไรกันเลยครับ มามีกันอยู่แค่นี้ <laughs> โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ